สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้พามาเก็บผักกุ่มจ้า แต่เขาเจ้าว่าเอาไปดองว่าซั่น แต่บ่เคยกินจักเที่ยบ่เคยดอง <laughs> ก็สิลองเอาไปกินลองเบิ่ง มากับลูกสาวล่ะลูกสาวล่ะจับไปให้ เก็บเอาไปลองเบิ่งพี่น้อง จะว่าลวกอันจิ้มน้ำพริกก็แซ่บว่าซั่น เก็บเอาลองเบิ่งเอาไปกิน เห็นเขาเจ้าเก็บกันว่าซั่นที่คนไทยนะแต่บ่เคยเก็บครั้งแรกที่จะเก็บนี่พี่น้องจ้า มาแต่สิมาเก็บละผักกุ่มว่าซั่นเอิ้นเพิ่นก็มีชื่อภาษาเยอรมันอยู่ <laughs> จำยากพี่น้องจ้าเพิ่นพาเอิ้นผักกุ่มกับผักกุ่มนำคันผักอะไรยังบ่มีชื่อภาษาไทยก็สิเขียนลง <laughs> ในคลิปนั่นแหละจ้า อืม อืมกองมาหันได้หลายๆยังเอาใส่ถุงอืมลูกสาวก็ไอวันนี้ อืม งามงาม ผักกุ่มพะนะ อืม ดอกมันงามงาม ลูกสาวจับให้จับไปดีๆลูกเด้อ มันหักบ่ <laughs> เบิ่งมันดึงผักกุ่มให้แม่
หักออกงานหักออก
หัก หักโป๊ะที่เดียว <laughs> อืม อืม ว่าสิเอาน้อยๆได้บักหลายๆพี่น้องจ้า <laughs> ปิดมันมืดๆเนาะมื้อนี้มันครึ้มพี่น้องอากาศบ่ดีปานใดลมวีวีแล้วก็ฝนตกลิ้นเบิดมื้อมื้อนี้ มืด มืดอีหลีอีเลาะอย่าดึงแห้งเลยลูกอย่าดึงแห้งเลย
เอาค่ะอีแม่เอาได้
มันสิหักแล้ว
ทางหันหันอยู่ข้ออีแม่ เนี่ย
จับจับสิจับเออ ลูกสาวก็ขยันจังมื้อนี้มาเก็บซอยแม่ ผักกุ่มผักกุ่มเยอรมันพี่น้องจ้า เพิ่นน่ะว่ามันแซ่บอีหลีเด้ลวกก็แซ่บว่าซั่น คัน ยายแม่กินเบิดทุกอย่างแล้วบัดนี้
เอ๊ะเอ๊ะเฮีย
ปล่อยลงเลยลูก
เฮีย
พอแล้วน้อยๆนึงอันนั้นน่ะ
เอากระซ่างเอา
บ่มันน้อยจับเอาโลซาสิจับนะ เลี้ยงอำลำเลี้ยงเลี้ยงอ่อนๆนะพี่น้องเป็นเลี้ยงอ่อนๆนะ
อ๋อทีนี้โจรมันบ่มีแม่เขาไปน้ำรถ
อืมเลี้ยงอ่อนๆมีแต่เพิ่นเว้าอืม มากินลองเบิ่งเอาจองเอาจอง <laughs> เอา วันนี้สาจองผักให้แม่เอาเอา
ไอเอาเร็วๆเดี๋ยวเขาใส่ลงคืนเหรอ
เอา อย่าอย่า
มันเก็บมือ
อืมเก็บมือติลูกขอโทษหลายๆกันนะ ยันแม่เก็บบ่ทัน อ้าว เอาทั้งนี้มาเองตรง อ้าวนี่ โซ่ <laughs> แม่กับลูกมาเก็บผักกุม <laughs> ลูกปล่อยแล้วลูก งามเลย มันแดดออกแล้วเนาะ <laughs> มืดแล้ว ลูกสาวมาดึงซอย <laughs> อุ้ย พอละลูก เก็บมือเต็ม เก็บอีกก้อนพี่น้อง มืดมืด มอยเลยลูก ได้ทาย ผู้ใดอยู่สูงจะเอาได้วันนี้ สูง อันผู้ใดเฮ็ดอันดอกผักกุ่มเป็นกัน คอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องจ้า ครั้งแรกนี่นี่ ที่อัน ได้แม่สิเอาไปเฮ็ดนี่ ครั้งแรกพี่น้องจ้า ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็คอมเมนต์มาบอกแน่ว่าวิธีเฮ็ดสมผักกุ่มเฮ็ดจั่งใด อืม อืมดึงมาจัง ต้นเพิ่นอยู่สูงพี่น้อง อีหลาบ่มาคือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้อีหลามาอันดึงให้ซื่อๆนะ อีหลามาดึงซอยอีแม่เนาะอืม ก็สั่นก็สิบ่ได้กินอยู่สูงพี่น้องจ้ะ โอ้ อืม อืม วางเลยลูก พี่น้องงามงาม ผักกุม มันสิออกเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ ผักกุม สูงอีหลี ดึงดีๆนะเก็บมือบ่ลูก แม่ก็อยากพัก ลูกก็เก็บมือพี่น้องจ้ะ สูงจ้ะ อืมโอ้ยสูงคักพี่น้อง โอ้ยงานนี่คืองามแท้ลูก อย่าเหลียวคนเด้อมันขี้งังเงียสิเข้าตาเด้ลูก
มันเจ็บมือเร็วๆแม่เจ็บเจ็บ
บ่
เออ
เอาปล่อยแล้วลูกปล่อยแล้วกัน
เอาเอา
ไปไปล้างมือหันไป มันเจ็บมือพี่น้อง งามอยู่ งามงามพี่น้องจ๋า งาม ตัว เดี๋ยวมันก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ได้หลายแล้วจ้ะ อีหลาก็ไปล้างมืออันแล้วเพิ่นอันยางมันถึกพี่น้องเพิ่นมียางไหม ยางมันสิออกเหนียวเหนียวว่าซั่นนี่ ยางเพิ่นออกเหนียวเหนียว อืมอย่าลืมนะพี่น้องจ้าผู้ใดเคยกินก็บอกแน่จ้ะเคยนั่นเฮ็ดส้มนะ บอกวิธีการเฮ็ดแน่จ้ะครั้งแรกที่ยายแม่เก็บนี่จ้ะ ออกหลายหลาย งานนี่งามคักเนาะ มันอยู่สูงสูงพี่น้อง ปล่อยเลยลูกมาจกจับงานนี่อะ จับงานนี่ปล่อยงานนั่นจับงานนี่ อืม อืม
เอาเอาเอา
โอ้ย นางหน่อยเพิ่นมาจับให้ อยู่สูงเด้ บ่มีไม้มาหมิ่นก็อยู่บ้านเฮาเนาะ อืม อ่ะพอแล้วลูกปล่อยเลยปล่อยวางเอียสิเฮ็ดตัวนี้ จ้ะพอแล้วพี่น้องจ้าได้หลายเลยจ้ะ แต่ดอกผักกุมสิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะเบิ่งใกล้ๆเนาะถ่ายชัดๆให้เบิ่งจ้ะ ผู้เขาเจ้าเคยกินเขาเจ้าก็ <laughs> คือสิผ่านหูผ่านตาแล้วล่ะยายเมฆครั้งแรกที่มาเก็บจ้ะ อืม ผักกุมเยอรมันเพิ่นว่าเขาเจ้าว่าแซ่บลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเฮ็ดส้มก็แซ่บเพิ่นนะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า